ในปีพุทธศักราช 2452 ที่ไทยเราต้องเสียดินแดนรัฐกลันตัน ไซบุรี และปะลิตให้อังกฤษนั้น ตอนปักปันเขตแดนกัน ไทยเราได้อ้างว่ามีวัดและชุมชนชาวพุทธที่สำคัญอยู่ในรัฐกลันตันแห่งหนึ่ง ขอให้ชุมชนและวัดแห่งนี้อยู่ในเขตไทยด้วย ซึ่งอังกฤษก็ยอมถอยร่นเส้นเขตแดนที่กำหนดไว้เดิมลงไปอีกหลายกิโลเมตร เฉือนดินแดนรัฐกลันตันส่วนนี้ให้คงอยู่กับไทยต่อไป วัดที่ช่วยพิทักษ์แผ่นดินไทยไว้นี้ ปัจจุบันก็คือ วัดชลธาราสิงเห ตั้งอยู่ที่บ้านท่าพรุ หมู่ที่ 3 ตำบลเจ๊ะเห อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ห่างจากชายแดนมาเลเซียเพียง 5 กิโลเมตร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ซึ่งเป็นวัดที่นายกรัฐมนตรีทักษิณไปทอดกฐินเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2547 นั่นเอง วัดชลธาราสิงเหสร้างขึ้นเมื่อปีวอก พุทธศักราช 2403 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพระครูโอภาสพุทธคุณ ในวงเล็บพุทธ วัดบางเตย รับอนุญาตและรับถวายที่ดิน 58 ไร่ 1 งาน 13 ตารางวา จากพระยากลันตัน และเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกยาวนานตั้งแต่สร้างวัดจนถึงปีพุทธศักราช 2450 เมื่อเริ่มสร้างนั้น วัดนี้มีชื่อว่าวัดท่าพรุ แต่บางทีชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเจ๊เห ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดชลธาราสิงเห เมื่อได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพุทธศักราช 2426 และสร้างโรงเรียนประถมศึกษาขึ้นในปีพุทธศักราช 2478 อีกด้วย วัดชลธาราสิงเหมีสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ที่งดงาม อาทิ หอระฆัง และกุฏิเรือนไม้รูปทรงมาลายู และยังมีจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพุทธประวัติอยู่ในพระอุโบสถ ซึ่งเขียนโดยพระชัยวัดเกาะสะท้อน ขณะนี้นอกจากที่วัดแห่งนี้จะติดป้ายชื่อวัดว่า วัดชลธาราสิงเหแล้ว ยังมีป้ายใหญ่อีกป้ายหนึ่งติดไว้ที่หน้าวัดอย่างน่าภาคภูมิใจว่า วัดพิทักษ์แผ่นดินไทย